สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องอ่าผู้ติดตาม ช่องหมอลำนนทวัฒน์ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องอ้อมื้อนี้อยู่ที่บ้านสวนนะครับบ้านสวนหมอลำนนทวัฒน์ครับ อยู่อำเภอเลิงนกทานะครับสิพาพี่น้องมาชมสวน อันนี้หญ้าเด้อพี่น้อง หญ้าไปให้ควายนะครับ สิพาพี่น้องมา ชมสวน สวนทุเรียน สวน ผลหมากรากไม้ อันนี้สิเป็น เงาะนะครับ เงาะ ออกดอกแล้วเด้อนี่ ออกดอกหลายแล้วพี่น้อง นี่ ออกทุกช่อทุกยอดเลยนะครับ แล้วจักหน่อยก็จับกินสองปีแล้วพี่น้อง ปีนี้เป็นหลาย แต่ว่าบ่รู้ว่าสิจับเบิดบ่นะครับ พาพี่น้องย่างเลาะ ชม อันนี้ต้นทุเรียนนะครับ เกือบเกือบสามเมตรแล้วครับต้นนี้ มันอั่น ใบมันย่อยๆบ่เป็นหยังเดะพี่น้อง ลม เป็นนำลมครับ ลม ลมพัดใบมันครับ อันนี้ กล้วย กล้วยหลายคัก อันนี้มะพร้าวครับ นี่จะเป็นสวน สวนผักสวนครัว อันนี้กล้วยหอมครับ ให้พี่น้องมาเบิ่งต้นทุเรียน นี่ อันนี้ก็ต้นทุเรียนครับ กล้วยหลายแรง ปลูกก็กล้วย ปลูกเล่นเล่น ปลูกไปปลูกมามันหลายซ้ำ อันนี้เงาะนะครับจักหน่อยก็ปีนี้น่าจะเป็นดอก นี่ กำลังกำลัง เอ้า ต้นนี้คือเป็นตา หักลงแท้ อันนี้กล้วยหอมนะครับ อันนี้ต้นทุเรียน ประมาณสามเมตรนะครับ สามปี คิดว่า โอ้ แมงเจาะมันแล้วนี่ อ๋อบ่ได้เบิ่ง อันนี้ใส่ดินใหม่นะครับ ใส่ดินไปนำ เปลี่ยนไปนำ ก็กล้วยก็เงาะ มังคุดนะครับ บักม่วง ทุเรียน โซนนี้สิเป็นอั่น เงาะนะครับ ประมาณสิบกว่าต้น โซนนี้สิเป็นทุเรียน มีต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ต้นบ่ใหญ่ อันนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ อันนี้รุ่นแรก ส่ำขาเลยพี่น้อง ก็ปลูกกกล้วย กกล้วยแซม เพิ่นว่าเป็นอิหยังเกาะ พืชพี่เลี้ยง อันนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นทุเรียน มันหลายเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ พ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน ก็ดูแลทั่วแหน่บ่ทั่วแหน่นะครับ พวกนี้ใบมันอั่น ใบมันโลนครับ ลมมัน ลมมันพัด อันนี้ต้นบ่ใหญ่นี่ มันหลัง แต่ว่าก็บ่ตาย ก็บ่ใหญ่ <laughs> อันนี้บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงแลงนะครับ ประมาณหกโมงแลง แสงก็สิริบหรี่ริบหรี่แหน่ เบิ่งพัฒนาการ รดน้ำไปนำ ใส่ปุ๋ยคุอาทิตย์ นี่ซุมบ่ใหญ่พี่น้อง ซุมบ่ใหญ่ก็เสริมใหม่ ปลูกใหม่ ขุดออก ขุดออกปลูกใหม่ ตัวนี้ก็บ่ใหญ่นี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนอนมันเจาะ หนอนมันเจาะต้นมัน แมงแหม แมงด้วงแหม เจาะต้นมัน โซนนี้สิเป็นซุมใหญ่ ตอนนี้ลมมัน ลมมันมาครับ ตอนนี้ก็สิเป็นต้นใหญ่ ต้นนี้ประมาณสี่เมตรเลยพี่น้อง ซุมใดอยู่ใกล้ร่มร่มรำลีรำไรนี่ ซุมรำไรรำไรแดดรำไรนี่มันจะใหญ่ไว นี่บ่เห็นปานใด มันนั่น ต้นนี้ปลูกรุ่นประมาณสองปีครับ แต่ว่ามัน มันมีร่ม มันมีพี่เลี้ยง มันก็เลยใหญ่ไว นี่สิเป็นละมุดนะครับ ละมุดนี่ได้กินเบิดปี อันนี้เพิ่น บ่ได้ตัดหญ้าเด้อพี่น้อง อันนี้รกรกจักหน่อย อันนี้สิเป็นสวนที่สอง สวนที่สองนะครับ สวนที่สาม ปลูกล็อตที่สามตัวนี้ ช่วงนี้ก็สิเป็น อ่า ช่วงมะม่วงพี่น้อง ดอกบักม่วงนี่เต็ม อันนี้เพิ่งแปลง แปลงดิน ขุดร่องให้น้ำมันผ่าน ยามน้ำมา มันจั่งบ่ท่วมพวกทุเรียน มันจั่งบ่เน่านะครับ เน่า มันจั่งบ่เน่า มันจั่งบ่ตาย อันนี้สิเป็นกล้วย กล้วยนี่บ่ได้แปลงเดะพี่น้อง บ่ได้แต่งบ่ได้หยังเดะ คือปลูกถิ้มไว้เลย น้ำก็บ่ได้รด ให้มันหากินเอา แต่ว่าก็ได้กินหมากนะครับ ได้กินหมากคุ คุต้น อันนี้สิเป็นแปลงที่สาม อันนี้เป็นแปลงที่สี่นะครับ เพิ่งลงครับซุมนี้ เพิ่งลงได้บ่ทันพอปี ปลูกตอนใดวะ ปลูกหว่างแล้งแล้งนี่ บ่ทันพอปีดอก บ่ทัน สวนนี้งามแหน่เพราะว่าได้ดินมาดีนะครับ ถือว่าใหญ่ไวนี่ ต้นนั้นข้ามกกพร้าวไปนี่ ตัวนั้นสิเป็นแปลงที่สองประมาณสิบกว่าต้น บรรยากาศย่างอ้อมสวนยามมื้อแลงครับ มีกกพร้าวญ้อนหยังแต่กี้ แต่กี้หม้องนี้มันเป็นหนองสา แล้วทีนี้น้ำมันบ่อยู่ครับ ก็เลยได้ถมหนองสา กกกล้วยพร้อม มีกกพร้าวกกกล้วย ก็เลยได้ไปขุดหม้องใหม่ หนองสาก็ดาย ขุดสามเที่ยแล้ว อันนี้สิเป็นคอกควายของเรานะครับ เนี่ย คอกควาย แปลงหญ้า อันนี้สิเป็นหนองสาครับพี่น้อง ปีนี้ก็บ่อยู่คือเก่าน้ำ แต่ว่าก็ไคกว่าหนองนั้นอยู่ พาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้น้อง น้องอะไร อันนี้น้องใบตอง อยากกินเสือกเดะ เดี๋ยวพี่น้องสิมาเสียบ เสียบไฟควายก่อน ปลั๊กอยู่ไสวะ เสียบไฟไล่แมลง บ่ไล่ดอก มันก็มีคือเก่า แต่ว่าก็ไคกว่าบ่มีนะครับ อันนี้จะเป็นน้องใบตอง ใบกล้วย ชื่อเพิ่น อันนี้น้องใบพลู แม่ ตัวนี้นะครับ แม่ใหญ่ อันนี้เป็นน้องแพนเค้ก อันนี้ลูกชายเพิ่นพี่น้อง ชมบรรยากาศคอกควาย ค่ำแล้วพี่น้อง หาชมบรรยากาศสวนนะครับ กลับบ้านโดนโดนเทื่อหนึ่ง สิได้กลับบ้านแต่ละเทื่อก็หาโอกาสยากพี่น้อง หยุดมื้อหนึ่งสองมื้อนี่สิได้กลับสวนนี่ โอ๊ย บ่ได้นะครับ กว่าสินอนตื่น กว่าสิขับรถมาฮอดก็โดนเติบแล้ว สิเป็นน้ำหนองสา มันน้อยแล้วพี่น้อง ปล่อยควายลงนะครับ โดนโดนจั่งได้ลง แต่ว่าน้ำยามแล้งเนาะ ว่าแต่ลงแหน่มันก็ขุ่นโลด นี่สิเป็นแปลงหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นแปลงหญ้าธรรมชาตินะครับ ปล่อยแล้วแต่มันสิใหญ่ หญ้า ตัวเขียวเขียวนี่จั่งสิเป็นหญ้า อั่น หญ้าเลี้ยง เขาเอิ้นว่าหญ้าหยังเกาะ หญ้าใน นี่ เอามาเสียบกล้วย เสียบไฟให้กล้วยนะครับ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง พาพี่น้องมาเสพบรรยากาศ เงียบเงียบอยู่สวน ลมดีดีเย็นดีดี เดือนมกรานะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยตานีนะพี่น้อง ตึงแล้ว ตึงแล้ว ชมบรรยากาศจะพาย่างไปหน้าบ้าน พี่น้องเด้อผู้ใดอยากมาชมสวน ทุเรียนใหญ่พู้นล่ะจั่งสิเชิญ ตอนนี้มันบ่งามบ่กล้าเชิญมาเบิ่งดอก <laughs> อันนี้เป็นแปลงหญ้านะครับ มีหญ้าอะไรนะ อะไรเขาเอิ้นอัน อิหยังเกาะ โอ๊ย ลืมชื่อแล้ว มะขามหวาน กล้วยมันผ่านหลายมัน หักไปนำ มุ่นไปนำ กล้วยกับกกไม้นี่บ่ถูกกันเดะพี่น้อง ควายมันพ้อกกไม้นี่ก็สิ ตำมุ่นเบิด อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ช่วงแลงๆ เฮ้ย ซุมรักษาบ้าน ไหน บ่มาหาเลยนะ บ่มาหาเลยนะ น้ำก็บ่ได้อาบนะ ขนก็บ่ได้ตัด พาเพิ่นไปตัดขน ตัดขนออกโตเท่าหยัง เอาพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe นะครับพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อ ก็สิถ่าย ถ่ายหมอลำจำจาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ พ้อไส ไปเที่ยวงานก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เป็นมื้อนี้มาสวน อันนี้เป็นผัก เขาเอิ้นอิหยังเกาะ กะหล่ำบ่ มันคือบ่กอด <laughs> เออ มันหั้นบ่พัน มันบ่กอดกัน เนี่ยมันปลูกเบิดนะครับ บรรยากาศตอนเย็นเย็น ตัวนี้เป็นสวนที่สองพี่น้อง นี่ เอ้า ขอบคุณนะครับพี่น้องที่รับชม เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ ผู้ใด ขอบคุณผู้กดไลก์กดแชร์ให้แหน่ ให้เด้อ วันนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ